สวัสดีครับวันนี้พบกับพงษ์วรรณ Channel ชีวิตวิถีชีวิตและการเดินทางเหมือนเดิม วันนี้มาปรับพื้นที่ครับที่ว่าจะปลูกกระต๊อบที่บอกในคลิปก่อนๆนะครับแต่วันนี้มาคนเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ดันเมื่อสักครู่ เกือบได้แล้วประมาณนี้แหละ นะครับดันที่กว้างๆประมาณนี้ คลิปนี้เราจะมาปรับพื้นที่นะครับ ที่จะปลูกกระต๊อบอยู่นี่แหละ แล้วก็ปลูกผักพืชสวนครัว สระน้ำนี่หญ้า อันนี้ข้าวที่เราดำเมื่อคลิปก่อนๆนะครับ เราจะให้ดู นี่ โอเคไหมครับนี่ ก่อนเลย ที่เราดำปักดำมาไว้ สวยงามแน่นอน ประมาณนี้แหละ อันนี้หญ้าก็ รัดทุกตอนแล้วนะครับนี่นะนี่ รัดทุกตอนแล้วแหละ ไปเดี๋ยวเราจะดันกันต่อเกือบใกล้จะเสร็จแล้วละครับ นี่ครับบริเวณตรงนี้ที่เราจะแถวๆนี้ที่เราจะปลูก ที่พักอาศัยแบบ พักแบบชิวๆ ประมาณสัก5 เมตร เผื่อไว้ ก็ จะประมาณนี้นะครับ นี่ที่เรา ดันที่ออกมา ลงเวรมาก็ได้มาทำตอนนี้แล้วครับตอนเย็นๆนี่แหละ ใกล้จะเสร็จแล้วครับอีกนิดเดียว ตอนนี้น้องชาย ยังไม่มา บริเวณนี้ที่เราจะสร้าง กระท่อมน้อย ก็ที่เป็นแบบคล้ายๆแบบ กึ่งโฮมสเตย์เนาะพักอาศัยได้ เดี๋ยวเราชมไปเรื่อยๆครับคลิปต่อๆไป เราจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้แหละครับ ที่ อันนี้ก็จะเป็นที่ปลูกกล้วย ปลูกข้าว บรรยากาศโดยรอบครับ เนี่ยนาที่เราดำเมื่อคลิปที่แล้ว นี่ อันนี้ก็จะน่าจะฟื้นแล้วแหละ เห็นไหมครับประมาณนี้ มันจะดันพื้นที่แล้วจะมาปลูกกระต๊อบเนี่ยบริเวณตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้า ยาวไปนู่นเลย อันนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยอย่างที่บอกนะครับ แล้วเราจะปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วแต่จะปลูกอะไรดีชมกันเรื่อยๆ อันนี้หญ้าคือครับเห็นผลแล้วครับ นี่ เห็นนะครับท่านผู้ชม เนี่ยทุกตอแหละที่มันรัดขึ้นมา ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยขยับขยายกันต่อ ไปเดี๋ยวไปดันอีกแป๊บหนึ่ง จะได้ให้เสร็จเราคอยดูตอนที่เสร็จครับ ก็จะประมาณนี้ก่อน เพราะมืดแล้วรถไถไม่มีไฟ นี่ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ที่ปลูก ไป เดี๋ยวกลับ ตอนนี้มืดแล้ว รถไม่มีไฟด้วย มาเจอกันคลิปหน้าครับว่า ผมจะพาไปทำอะไรอีก แต่ที่แน่ๆคืออยู่ที่สวนนี่แหละ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละที่เรา ประมาณนี้นะครับที่เรา ดันที่ เนี่ยบริเวณนี้ที่เราจะปลูก โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ